แม่มดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ จะเป็นโกโก้หรือไฟเบอร์ หรือเป็นผลิตภัณฑ์ของนะคะ แม่มดนะคะ ขอบคุณนะคะ ครูแม่หนิงค่ะ ขอบคุณบอสนะคะ ขอบคุณท่านประธานที่นะคะอ่าทำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เพื่อคนไทยนะคะ บอกเลยว่าคุณตาไม่ใช่แค่นะคะ ดื่มกาแฟนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรก คุณตาดื่มมากี่ตัวแล้วสารภาพมาซะดีๆ
โอ้ หลายอย่าง
<laughs> คุณตาบอกว่าดื่มเยอะมาก
หลายอย่างถ้าจำไม่ได้แล้ว
อ่าดื่มเยอะมาก
เพราะว่า เดี๋ยวไปประชุม เพราะว่าเป็นกรรมการอนุกรรมการของสกตด้วย
อ่า คุณตาทำหลายหน้าที่เลยนะคะ
อ่าเวลาไปประชุมเดี๋ยวเขาก็ชงยี่ห้อนั้นมาให้กินยี่ห้อนี้มาให้กินก็เห็นว่าเป็นกาแฟก็กินไปเรื่อยแหละ
อ่าลองเยอะ อ่า ชอบค่ะ
แต่ตอนเช้าจะกินนี้เป็นหลักเลย
แล้วก็ นะแต่ไม่ใช่ว่าคุณตา อ่า ไม่ใช่ อันนั้นเป็น อ่า ฟรีนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ฟรีนะ คุณตานะคะ เฉพาะที่เสียเงินไปกับผลิตภัณฑ์อื่น เพราะว่าก่อนหน้าที่
เยอะ
ก่อนหน้าที่รวยจะมาทำธุรกิจอยู่กับแบรนด์แม่มดเนี่ยค่ะ ตอนนั้นมายังคุณตายังเอาอ่าผลิตภัณฑ์กาแฟตัวอื่นมาให้ดูเลยว่าเนี่ยคุณตาทานกาแฟตัวเนี้ยอยู่นะคะ
เอามาทีละสี่ถุงสี่ถุง
อ่าคุณตาเอามาเยอะมาก <laughs> คุณตาเอามาเยอะมากนะคะ วันนี้ก็ช่วยให้คุณตานะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องโรคประจำตัวหัวใจนี่ความดันเลยที่ทำให้คุณตาน็อกนะคะ ทุกคนจะบอกว่านะคะ ความดันเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะเจ๊พร สวัสดีค่ะนะคะ จะบอกว่าความดันนะคะ เป็นเยอะเนาะตาเนาะในฐานะที่ตาเป็นอสม
ว่าเยอะเยอะ ใช่
เป็นเยอะค่ะ คุณตาบอกว่า คุณตาเวลาออกไปตรวจนอกนอกพื้นที่เนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เป็นเป็นความดันเยอะค่ะ
ความดันเยอะ
เป็นความดันเยอะมากนะคะ
ตอนนี้ความดันเบาหวานเนี่ยคู่กันเลย
ตอนนี้คุณ ตอนนี้คุณครูบอกว่าคุณตารอดแล้วนะคะ คุณตารอดแล้ว คุณตาสุขภาพแข็งแรงมากค่ะ ความดันเบาหวานโรคเก๊าท์นะคะ เยอะมากค่ะ ในหมู่บ้านเนาะตาเนาะเป็นเยอะจริงๆเป็นเยอะมากค่ะนะคะเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาส่งต่อนะคะ
ใช่ใช่เป็นเยอะ
ใครที่ได้เข้ามานะคะ วันนี้นะคะ อ่าพี่รวยขอเป็นสะพานบุญนะคะ ใช่ค่ะ ใครเจอแม่มดรวยโชคดีมากค่ะ วันนี้ขอมาเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวนะคะ ของเราเองหรือว่าจะเป็นตัวของคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารู้จักค่ะวันนี้นะคะอ่าผลิตภัณฑ์นะคะ ของไทยเรานะคะ บอกเลยว่านะคะ ตัวนี้นะคะอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่แค่นะคะ ไม่ใช่แค่เป็นกาแฟนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังปลอดภัยนะคะอ่าจะบอกว่านะคะ อย.นะคะ มีทั้งไทยแล้วก็ของอเมริกานะคะ ทุกคนนะคะ ส่งออกนะคะ สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะสำหรับใครที่